หารโคตรอันตราย กินแล้วทำร้ายตับทำร้ายไตไม่ใช่อาหารแต่เป็นเครื่องดื่มที่คนไทยเรายังเข้าใจผิดว่ามันดื่มแล้วสูงนะครับ มันมีกิมมิคทางการตลาดนิดนึงก็คือนมที่ไขมัน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เราต้องเฝ้าระวังนะครับ คือไขมันต่ำกับไขมัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นมที่ไขมันเต็มเนี่ยพลังงาน หนึ่งร้อยสี่สิบ แต่ถ้าเรามาดูนมที่ลดไขมันเนี่ยพลังงานอยู่ที่ เก้าสิบ เมื่อไหร่ก็ตามนะครับที่อุตสาหกรรมอาหารเขาจะลดไขมันธรรมชาติเขาจะเพิ่มน้ำตาลเข้ามาให้คุณ แล้วไขมันธรรมชาติที่มีประโยชน์ก็จะถูกลดลง คุณจะหิวง่ายอิ่มยากทำให้เราเนี่ยไปกินพลังงานมากขึ้นกว่าเดิม ใครดื่มนมแล้วเลอแล้วท้องอืดอันเนี้ยคุณมีภาวะย่อยน้ำตาลที่อยู่ในนมเนี่ยไม่ได้ หลายคนแบบเฮ้ยหมอแล้วบอกนมไม่ดีนมอันตรายขนาดนั้นหรอจริง ๆ แล้วไม่ได้อันตรายขนาดนั้นหรอก แต่ถ้าเกิดคุณดื่มมากโดยเฉพาะนมหวานนมช็อกโกแลตคุณกำลังทำให้ไตทำงานหนัก มันจะยิ่งทำให้ไตรกลีเซอไรด์เพิ่มมากขึ้น ย้ำนะนมเนี่ยถ้าจะกินกินแบบ whole fat และ limit ปริมาณ คุณเป็นไตไม่ควรดื่มนมเลย แคลเซียมเนี่ยหาจากแหล่งอื่นได้ กินจากพวกปลาซิวปลาสร้อยอ่ะกินจากธัญพืชเนี่ยแล้วถ้าเกิดจะต้องบำรุงกระดูกจริงๆ weight training กินโปรตีนให้ถึงวิตามิน เค สอง จากถั่วหมักถั่วเน่า และวิตามิน ดี สาม นะครับจากเห็ดหรือจากการตากแดดก็ได้ หรือจะกินอาหารเสริม ใครอยากได้ความรู้เรื่องวิตามิน ดี สาม เค สอง พิมพ์ว่า ดี เค นะครับ